โครงการพัฒนาศักยภาพสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดหนองบัวลำภูเพื่อพัฒนาแผนงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจังหวัดหนองบัวลำภู ภาวะโลกร้อนเป็นการนำทรัพยากรทั้งดิน น้ำ และอากาศไปใช้ในการดำเนินชีวิตมากขึ้น ส่งผลให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศมากขึ้น ทำให้สภาพอากาศของโลกมีความแปรปรวน อุณหภูมิเฉลี่ยของผิวโลกและมหาสมุทรเพิ่มสูงขึ้น เกิดภาวะอากาศร้อนหรืออากาศหนาวจัด เรียกว่าภาวะโลกรวน และพัฒนาความรุนแรงไปสู่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change ตัวการหลักที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจนเกิดก๊าซเรือนกระจกคือ คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน ไนตรัสออกไซด์ กลุ่มก๊าซไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน กลุ่มก๊าซเปอร์ฟลูออโรคาร์บอน ซัลเฟอร์เฮกซะฟลูออไรด์ ไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์ ซึ่งประเทศไทยถูกจัดเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงได้รับผลกระทบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอยู่ในอันดับที่ เก้า ของโลก การประชุมรัฐภาคีมอบกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ ยี่สิบหก หรือ คอป ยี่สิบหก ณ เมืองกลาสโกว์ สกอตแลนด์ ดังนี้ บรรจุความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือ Carbon Neutrality ในปีคริสตศักราช สองพันห้าสิบ การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์หรือ Net Zero ในปีคริสตศักราช สองพันหกสิบห้า คอป ยี่สิบเจ็ด ได้ประกาศการไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกแตะระดับสูงสุดเกินปี สองพันยี่สิบห้า และความเป็นกลางทางคาร์บอนจากเดิมปี สองพันหกสิบห้า เป็นภายในปี สองพันห้าสิบ และการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากเดิมปี สองพันหนึ่งร้อย เป็นภายในปี สองพันหกสิบห้า และ คอป ยี่สิบแปด เน้นประเด็นการคงอุณหภูมิของโลกไม่ให้เพิ่มมากกว่า หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส และตั้งเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกร้อยละสี่สิบ ภายในปี สองพันสามสิบ และร้อยละหกสิบ ภายในปี สองพันสามสิบห้า จังหวัดหนองบัวลำภูโดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดหนองบัวลำภูก็ได้เริ่มดำเนินโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อพัฒนาแผนงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจังหวัดหนองบัวลำภูโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้จังหวัดทราบถึงปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของจังหวัดและใช้เป็นฐานข้อมูลการวิเคราะห์มาตรการที่เหมาะสมและมีความเป็นไปได้ในการลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่สอดคล้องกับบริบทของจังหวัดตลอดจนการจัดทำแผนการลดก๊าซเรือนกระจกที่ครอบคลุมทุกภาคส่วนของจังหวัดซึ่งนำไปสู่การดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น โดยมีคณะทำงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับจังหวัดจังหวัดหนองบัวลำภูที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานและหัวหน้าส่วนราชการกว่า สามสิบ หน่วยงานเป็นคณะทำงานเพื่อร่วมกันพิจารณาให้ข้อเสนอแนะต่อโครงการผ่านการประชุมคณะทำงานการลงพื้นที่เก็บรวบรวมและประชาสัมพันธ์ข้อมูลก๊าซเรือนกระจกผ่านกิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่ โดยจังหวัดหนองบัวลำภูมีปริมาณก๊าซเรือนกระจกเกิดขึ้นรวม ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเอ็ด ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า โดยมาจากภาคพลังงานมากที่สุดคือ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบหก ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า รองลงมาเป็นภาคขนส่ง หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหก ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ภาคการจัดการของเสีย หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสาม ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ภาคเกษตร ป่าไม้และการใช้ประโยชน์ที่ดิน เจ็ดหมื่น สี่พันหนึ่งร้อยสอง ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า และภาคกระบวนการอุตสาหกรรมและการใช้ผลิตภัณฑ์ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า คิดเป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเฉลี่ยที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อคนต่อปีโดยมีการดูดกลับและกักเก็บก๊าซเรือนกระจกณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พื้นที่ป่าไม้และพื้นที่เพาะปลูก เจ็ดแสนห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ในอนาคตคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จะมีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งล้านหกพันแปดร้อยแปดสิบแปด ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า โดยจังหวัดหนองบัวลำภูได้กำหนดแผนและเป้าหมายที่จะลดก๊าซเรือนกระจกลงร้อยละสิบสอง หรือ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
จังหวัดหนองบัวลำภูมีศักยภาพลดก๊าซเรือนกระจกจาก ยี่สิบเอ็ด มาตรการ หก หมวดกิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง การเพิ่มประสิทธิภาพพลังงาน การลดการใช้พลังงานในหน่วยงานรัฐ ครัวเรือนที่พักอาศัย ภาคอุตสาหกรรม ภาคเกษตร สอง การพัฒนาพลังงานทางเลือก การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ในหน่วยงานราชการ ครัวเรือนที่พัก รวมถึงภาคเกษตรและอุตสาหกรรม สาม การจัดการในภาคขนส่ง เปลี่ยนใช้รถยนต์ อี วี แทนรถใช้น้ำมันเบนซิน การใช้รถยนต์สาธารณะแทนรถยนต์ส่วนบุคคล ส่งเสริมการใช้ไบโอดีเซลแทนน้ำมันดีเซล สี่ การจัดการขยะมูลฝอย สิ่งปฏิกูล และวัสดุเหลือใช้ การคัดแยกขยะและมีการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ ถังขยะเปียกลดโลกร้อน ห้า ป่าไม้และพื้นที่สีเขียว การปลูกต้นไม้ การห้ามเผาป่า และ หก การเกษตร การลดการเผาในพื้นที่เกษตร
จังหวัดหนองบัวลำภูมีการประเมินความเสี่ยงภัยจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยมีปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการจัดการด้านทรัพยากรธรรมชาติมากที่สุดคือ มีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลง อากาศร้อนจัด ภัยแล้ง ไฟป่า มีรูปแบบของฝนตกเปลี่ยนแปลงน้ำท่วม และความร้อน น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก มรสุม ลมพายุรุนแรงขึ้น ดินโคลนถล่ม ดินทรุดตัว รองลงมาคือการจัดการน้ำ เกษตร และความมั่นคงทางอาหาร การท่องเที่ยว และการสาธารณสุขตามลำดับ โดยมีแผนการปรับตัวต่อผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสม หก สาขา ตามแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งชาติ ได้แก่ สาขาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ สาขาการจัดการน้ำ สาขาเกษตรและความมั่นคงทางอาหาร สาขาการตั้งถิ่นฐานและความมั่นคงของมนุษย์ สาขาการท่องเที่ยว และสาขาการสาธารณสุข เพื่อเตรียมความพร้อมให้สามารถปรับตัวต่อผลกระทบและภัยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทุกสาขา โดยผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูได้ให้วิสัยทัศน์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไว้ว่า
ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญอันดับต้นๆนะครับ เราก็ต้องมาช่วยกัน เราก็ต้องทำลดความเดือดของของโลกใบนี้นะครับ ให้ลูกให้หลานเราได้มีชีวิตมีอากาศที่ดี
จังหวัดหนองบัวลำภู ตระหนักและให้ความสำคัญต่อการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และการปรับตัวต่อสภาพภูมิอากาศ ดังนั้นเพื่อลูกหลานเราในอนาคต เราชาวหนองบัวลำภูต้องช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยวิธีง่ายๆดังนี้ หนึ่ง ปลูกต้นไม้ สอง งดหรือลดการเผาทุกชนิด สาม การใช้น้ำอย่างประหยัด สี่ คัดแยกขยะก่อนทิ้ง ห้า การเลือกใช้อุปกรณ์ประหยัดไฟเบอร์ ห้า หก ปิดไฟเมื่อไม่ใช้ เจ็ด เปิดแอร์ที่ ยี่สิบห้า องศา แปด ดูแลรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าประจำ เก้า เลือกใช้จักรยานในระยะใกล้แทนรถยนต์ และ สิบ การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก